มาเจ้าวันนี้สมศรีก็จะมาทำข้าวคลุกกะปิเนาะ <laughs> อันนี้ถั่วฝักยาว หั่นถั่วฝักยาวก่อน หั่นเคียงเคียงก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปผัดข้าว อยากกินข้าวคลุกกะปิมันได้กินเหมือนละ อันนี้สมศรีมีมะม่วง ไม่มีมะม่วงสดก็เลยเอาแอปเปิลเอาเจ้า หั่นแอปเปิล ความจริงมันต้องกินกับมะม่วง มะม่วงเนาะ แต่มันไม่มีมะม่วงก็เลยเอาแอปเปิลเอา อันนี้หอมแขก พอมีหอมแดงก็เลยต้องใจหอมแขกแทน ขาดไม่ได้เลยนะหอมเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วก็พริกสดเจ้า หั่นเครื่องให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็หั่นวุ้นเชียงไปทอด เพราะว่าเรามีหมูเนาะ จริงๆมันต้องทำหมูหวานจ้ะก่อนสมศรีมีวุ้นเชียงก็เลยใจวุ้นเชียง เสร็จละ ทอดวุ้นเชียงเจ้า สูตรไผสูตรมันอย่างสมศรีว่าเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ทอดไข่ กินคนเดียวแค่นี้ก็พอละ รวดเร็วทันใจ <laughs> สูตรสมศรีนี่แหละ ทอดไข่เสร็จแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอม เอาข้าวคลุกกะปิลงไปผัดเลยเจ้า กินเต็มบ้านหมด <laughs> คุณสามีรับอยู่ แต่แกก็บ่เคยบ่นสักเตี่ยไอ้เตอะเวลาผัดไอ้หยังเนี้ยอย่างเหม็นๆของกินนี่นะ มีการบ่นมีการจม เอาที่เธอสบายใจเลย <laughs> ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยหนึ่ง ไผชอบหวานก็ใส่ไผชอบชูรสก็ใส่เนาะสมศรีใส่สมศรีใส่แต่แค่นี้ละเจ้า เสร็จเรียบร้อย มากินข้าวข้าวคลุกกะปิเจ้า มีทุกอย่างเลยเนาะ แต่มีม่วง อันนี้คือแอปเปิลสมศรีมีม่วง หิว ข้าวคลุกกะปินะคะ สมศรีมากเพชรราดไปเลยเจ้า ราดไปเลย อันนี้ไข่ ถั่วฝักยาว หอมหัวใหญ่ ใส่ไปเลย เขียวๆนี่ถั่วฝักยาวนะ แต่มันผักน้อย ซื้อมาแล้วมัน มันฟักน้อย สมศรีชอบกินจ้อนอันนี้เนาะ มากินด้วยกันเจ้า ทำเองนะคะ เนาะ นี่คือแอปเปิ้ล โอเค ต้องมีม่วงส้มๆเหมาะ นี่มีม่วง ใส่แอปเปิลเอาเจ้า หอมป้อม